นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านเองก็อยู่กับช่อง เดี๋ยว Zodfrag gamer เช่นเคยและท่านก็อยู่กับเกม Resident Evil ทู อีกเช่นเคยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปตามหา เชอรี่กันต่อดีกว่า อี พีนี้เราต้องตามหาเชอรี่นะครับ หืม What the fuck man? What is this? มันคืออะไรวะตอนตรงนี้ มันเป็น ท่อแก๊สแรงดันสูงครับ มันแค่คนฉุกเฉิน และไอ้เจ้าถังแก๊สจะออกมาได้ โอเค เป็นถังแก๊สแรงดันสูงครับ โอเคตรงนี้มี มีเอาเชอรี่เนี่ย ไปเลยแค่ เชอรี่ โอ้โห alligator รู้สึกรู้สึกไม่ใช่ถังแก๊สแล้วนะมั้ง เป็นวิ่ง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 แบบถังแก๊ส ผมเลือกถังแก๊สไปทำอะไร เพื่อการโดยเฉพาะไงแล้วมันแค่ได้มาได้จังหวะพอดีเลยด้วยเลยด้วย แต่ผมต้องอยู่ในระยะ ที่ไม่โดนระเบิด นะครับเออ แต่ก็อยู่ในมุมกล้องที่ต้องต้องยิงได้ด้วย มึงง่าไปมึงง่ามึงง่าไป เออ อือ ดู เป็นไงล่ะปากแหกเลย อือ ขอเดินสักแป๊บนึงสำรวจแป๊บนึง โอ้โหปากแหกไปเลยครับ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแคร์ แคร์ระเบิดแคร์ระเบิดเค โอเคเอเรียมปิด ตรงนี้มัน ฉุกเฉินโอเค ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ไม่ใช่เอาแป๊บนึง เอาทำไมเปิดไม่ออก อ๋อต้องมาตรงนี้ก่อน พ่ออยู่แล้วทำไมเปิดไม่ออกใส่ล็อกดาวน์ โอเค ตัวนี้ก็ตรงนี้สินะ อืม เสียงจีเนาะเสียงนี้แน่นอน
Come on.
เสียงจีชัด
Wake up, Sherry.
เตือนเถอะเชอรี่ อ๋อ หนอนจีว่ะเฮ้ย อย่าบ่นนะว่ามันฝัง ไปในตัวเชอรี่แล้ว
My stomach. It hurts.
เจ็บท้องอ่ะ
Don't worry. You'll be fine.
ไม่ต้องห่วง
Come on. Let's go.
มาเถอะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะแป๊บนึงแต่เราต้องเก็บ น่าเชอรี่น่าจะโดนฝังตัวอ่อนไปนะครับ แต่ที่ดูจากเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่ามีตัวอ่อนคาน คานมาออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราตัวหนูนี่ก่อนอ๋ออ๋อโอเค ไปขึ้นบันไดไป โอเคมาถึงห้องแล้วก็ไม่รู้ อ๋อเนี่ยที่มันเป็นทางที่มันต้องใช้ทางขึ้นมาอีกทีนะครับ ทางซ้ายก่อนไปทางซ้ายก่อน เอาทางซ้ายเดี๋ยวจะวิ่งลงน้ำแปะเลยจิว เอ เอ เค ชอบจำผิดเป็นจิวตลอดเลยเว้ย โอเคมีเหรียญ อีเกิลมีดาว และนี่คืออะไร ซี โอ Manager Diary บันทึกการ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน มันอยู่ในระหว่างที่ฉันเห็น But I saw Don Don today and we talk วันที่เจ็ด อันยาวอันยาวมากประเด็น โอ้โห วิลเลียม inform me that the police I mean they have begun อันนี้น่าสนมาก เขาบอกว่าเป็นการเป็นการวิจัย ที่อยู่ในเมืองบิลบิสตี้วาย and that there is a possibility the event just taught the silver อันการ suspend of Umbrella Silver Facility รู้สึกน่าจะเป็น ไดอารี่เกี่ยวกับการ พูดคุย เรื่อง เรื่องต่างๆทรมานครับ เพราะว่าอีอัมเบร่าเนี่ยมันต้องใช้ ใต้ดินเป็นฐานอยู่แล้วไง อืมงั้นทุกที่ของมันก็เป็น ของใต้ดิน หมดเป็น ลืมไปว่าอย่าวิ่งเยอะเพราะว่าไอ้นี่มันจะวิ่งไม่ไม่ทันนะครับ ต้องพยายามเดินเดินไปหน่อย มันจะเดินตามเราได้ โอเค นี่น่าจะมีช่องเสียบ เสียบแม่งไปเลย ไหนเสียบเลย อืมเสียบเลยหมุน คือเสียง โอเคเอามันกลับมา โอเคไปตรงนี้ โอเคขึ้นไปข้างบน โอเคลงมาข้างล่างมันไม่ได้อยู่นะครับ โอเค ลงมาข้างล่าง โอเค ไม่ใช่ตรงนี้มีอะไรเอ่ยมีช่องอยู่เมื่อกี้ เจอกระสุนเฟรมบาวนะครับ ที่มันได้กระสุนเฟรมราวมาเพราะว่า ตัวตัวนี้มันคือแมงมุมเองครับมันก็เลยให้กระสุนเฟรมราวมาค่อนข้างเยอะหน่อยนึง เพื่อที่ว่าจะจัดการกับแมงมุมดีๆนะครับ นี่ซอมบี้ในน้ำวิ่งผ่านไปเลยได้ป่ะ นั่นอย่าวิ่งผ่านมันไปได้เลย วิ่งเลยวิ่งเลย แล้วเดี๋ยวถ้ามัน ข้ามด่านมันจะไอ้นั่นเดี๋ยวมันจะว่ามาเองครับไอ้เชอรี่เดี๋ยวมันจะว่ามาเองเพราะเป็น เอ ไอ มันวาร์ปได้อยู่แล้ว โอเคโอ้โหแมงมุม ผมต้องไปต่ออีกแป๊บนึง ต้องเอาเหรียญมาใส่ตรงนู้นก่อนนะครับสองเหรียญ ชึบชึบชึบ ไปหนึ่งเหรียญ เออแล้ว แล้วก็เหรียญอีกเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะครับอืมเป็นไง คือน้ำรถนะครับ ประตูเปิด โอเค ขึ้นมาข้างบน เทวิ่ง หนึ่งรอนี่ด้วย ตรงนี้ถึงจะวับได้แต่มันก็ต้องรอมันด้วยนะนี่ เราวิ่งพยายามอยู่วิ่งเร็วมาก โอเคเปิดประตู โอเค ซิมของอะไรเอ่ย น่าจะไม่มีนะครับ กด X กดเช็คเมื่อกี้ ตัวนี้มีแน่นอน นั่นคือ เป็นเหมือนแผงควบคุมรถรางนะครับ ไป นั่งรอโอ้โห มันเป็นเด็ก เป็นแค่เด็กแต่ดันมาเสือกอยู่ใน เรื่องพวกนี้ด้วยโอ้โห แล้วไม่แล้ว ประเด็นคือไม่ใช่ลูกของใครนะเป็นลูกของ นักวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ เด็กนี่มันพิเศษใช่ไหม โอเค โอ้โหขวางทางว่ะเฮ้ย เอานี่คืออะไรวะ นี่ is flare gun ต้องการอย่างเพื่อมา อะไรสักไม่ใช่ไม่ใช่ ผมก็กดผิด กดผิดไปนะครับเมื่อกี้ประเด็น โอเค เอาถ้ามัน ดึงผมจะลอง ไปลองดู ยิงมัน ไม่นานได้แต่ผมดูเดี๋ยวผมช่องเปล่า มันมีเหมือนเป็น อะไรไม่รู้กัน มันเป็น flare gun flare gun ก็ไม่รู้ว่าทำอะไร ไอ้เนี่ยมัน flare gun ปืนสั้น มัน flare gun บอกใหญ่ มึงวนกันอยู่ตรงนี้แหละ หนึ่งผมพอไปเปิดระบบ มันเส้นเปลืองพลังงานเฉย โอเค เดี๋ยวกูวิ่งมาตรงนี้ก่อน เปิดประตูเข้าไป ซอมบี้ซอมบี้ หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตร สี่เมตร ตายไหม ตายชัวร์ ข้างหน้าเรามีดักหรือเปล่าข้างหน้า ข้างหน้าเรามีดักโอ้เป็นหนึ่ง เพื่อนเพื่อนหนึ่ง เอ้ยพักก่อน เฮ้ยเดี๋ยวปืนอย่าลั่น โอ้เดี๋ยว แป๊บนึงผมกินยาก่อนแล้วกัน ไม่ใช่เฟรมลาวเดี๋ยวเฮ้ย ยายา ยามา เชอรี่เอ้ยทำอะไรไม่ได้เลย ไปดู ฝั่งนู้นก็มาฝั่งนู้นก็มี มึงรีบตายรีบรีบลงไปหน่อยมึงได้มั้ง นี่คืออะไร สวย spark shot นี่แต่อาวุธดีว่ะ มันใช้แม่งด้วย เฮ้ย อาวุธมันก็ดีดีแต่ได้มันใช้ในสถานการณ์แบบนี้ อืมยิงหนึ่งเม็ดโอ้โห เปลืองสมัมโอ้โหเปลืองอยู่ เปลืองเม็ดละห้าเนี่ย ผมบอกผมสั้นติดตามเดิมโอเค reload reload ไหนมึงอยู่ไหน อยู่นู่นเมื่อกี้ เอ้ามันไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยไอ้หนูถอยก่อนไอ้หนู ไอ้เชอรี่ มีอยู่หลังพี่ไว้เออสวย ตัวโถชิบหายเลย ตึกตึกนะเด็กเว้ยคือเด็ก มันมันไม่ได้จะสู้อยู่แล้ว โอเคฝั่งนี้มีอะไรอยู่ ฝั่งนี้มีประตูโอเค ไปต่อเลย มันมี spark shot ข้างหน้าเรามีดักอยู่นะมีเสียงนี่ไง หนูวิ่งหนูหนู มันดักมุมแน่ๆเลย ผมจะยังไม่เดินไป มันดูว่า ดูด้วยว่ามันจะเดินมาหรือเปล่า แป๊บนึง เฮ้ย มึง มึงเปลี่ยนมุมกล้องโอ้โห คือมุมกล้องมันมันเหมือนกัน ข้างหน้ามึงล้มข้างหน้ามึงล้ม หน้าไม่ตาย หรือว่ามันตายหรือวะผมมองไม่เห็น น่าจะไม่ตายนั่นไง โอ้โหตัวนี้เจอล้มหลังรอบบ้านล้มหลังเลยเว้ย เออเดี๋ยว อย่าตายอย่าเพิ่งตายนะเออ ไม่เจ็บด้วย สงสัยแล้วน่าจะบอกได้สำเร็จนะ เกมตายไปเถอะ นี่ก็เหมือนกันตายได้แล้ว ผมต้องมายุ่งกับเด็กอีก ปกป้องเด็กไม่พอยังต้องมายิงซอมบี้อีกโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ลงมาทางนี้ก่อน ทางนี้ไม่มีดักนะ โอเคไปทางไป เดี๋ยวผมลงสำคัญก่อนแล้วกัน โอเค reload reload สวยไปยิง อืม โอเค ตัวนี้ไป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  รู้สึกตรงนี้มีอะไรอยู่โอเคมีสมุนไพรสีเขียวนะครับ ซึ่งบอกด้วยโอ้โห ช่องเราไม่พออ่ะ อยากเก็บอีกอันหนึ่งเลยเฮ้ย ติดตรง ink ribbon นี่แหละไม่มีแค่เดียว ผมลองไปดูก่อนแล้วกัน โอเคพยายามรอมันหน่อย สักตรงอย่างนี้นี่สักกระตุกสักกระตุก เดินแบบนี้นี่สักกระตุกสักกระตุก เงี้ย สักกระตุกบ้างเลย โอเค ตรงนี้เป็นบันไดนะครับ อ๋อห้อง save ห้อง save ที่เราที่เราไม่ save นะครับ โอเค ยังไม่ save แน่นอนแต่ผมมาเก็บ ink ribbon กระสุนและอื่นๆก่อน นี่เห็นกระสุนแม่งเพียบเลย โอเคตัวนี้เก็บไป เก็บไป เก็บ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 แม่งหมด spark shot เก็บตัวนี้กัน โอเค ตัวนี้เราไปเอา ทางยาทางศูนย์ก่อนเลย โอเคเอาเป็นเฟสเอา first aid มา โอเค เอาสเปรย์มา เอาเอากระสุนมา มาไม่หมด โอเค กระสุนเราอยู่สิบนัดให้เราเพิ่มลงเป็นเจ็ดสิบนัดได้ ผมว่าเอา grenade launcher ไปดูตรงนี้นะ ต้องมีสู้แน่นอนความแต่ความรู้สึกนะ ผมเล่นมาจบรอบหนึ่งแล้ว ผมจำได้ด้วยมันมีอะไรบ้างตรงไหนบ้าง โอเค ก็ต้องเก็บเก็บเก็บแล้วก็ดี จะเอา grenade ดีไหมเนี่ย เอา ถ้าจะเอา grenade มาก็ได้อยู่ประเด็น เพราะงั้นเราต้องสู้อยู่แล้วโอเค อัดเข้าไป ในรังเพลิงก่อนเลยสิบสองนัด มันเป็นระบบใหม่นะครับภาคสอง แต่ผมไม่เคยเล่นเพราะเพราะมันออกมาก่อนผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามัน ระบบแรกหรือเปล่าที่มันใส่เข้ามาในภาพนี้นะครับ ผมไปข้างล่างก่อน โอเค ตัวนี้ก็มาเก็บสมุนไพรกัน นะครับ มาคอมไบน์ก่อนนะครับโอเค เราก็วิ่งขึ้นไปเหมือนเดิม โอเคตอนนี้เราก็วิ่งกลับขึ้นไป ที่จริงเนี่ยบางสะพานนี้ได้นะประเด็น เสร็จก็จะได้ แต่ผมยังอยาก save อ่ะ อืม รู้จะ save กันแล้วดีป่ะเออ save กันไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเผื่อจะ save ขึ้นมาแม่งจะเป็นอะไร โอเค อ๋อไม่ใช่ เอากดหนึ่งเอาหนึ่ง ต้อง save ซะ อืมต้องกดตรงนี้ผมลืมผมลืม โอเค K A สิบสอง save Factory นะครับโรงงาน กด คีมเกียร์สิ แล้วก็เก็บมันเข้าไปซะอ๋อ โอเค ผมใช้มีดเป็น แล้วภาพสามผมก็น่าจะเล่นด้วยนั่งเล่นไม่ใช้มีดนี่ โอ้ใช้มีดไม่ค่อยเก่ง ไม่ใช่ว่าไม่เก่งหรอกใช้มีดมันเป็นแล้วมากกว่าประเด็น โอเคดูตรงนี้มันดีกว่า โอเคมีมีของ กระสุนเองสิบสิบสิบห้านัดนะครับ โอเคตอนนี้ก็ โอ้โหฝั่งนี้มีมือ โอเค แบบนี้เสียง เราลองคนดูตรงนี้ โอเคกระโดด ชึบไป ตรงนี้ กุญแจอยู่ เก็บกุญแจขึ้นมา แล้วก็ไปกันซะ โอเคออก เนี่ยเกะกะ อืมตัวนี้ก็ลงมา กุญแจไปเสียบ อืม แป๊บนึง ต้องเดินตรงช่อง ถ้าไม่ตรงช่องมันจะไม่เสียบนะครับ ต้องเสียบถูกรู โอเคไปไปไป เสียงวูด โอเค โอ้โหระบบ อ๋อมันไม่ใช่รถไฟที่เอาไว้ เคลื่อนมันเป็นรถไฟลิฟต์ โอ้โหทำมันใหญ่ใหญ่โตนะเว้ย มันน่าจะเป็นโรงงานเก่านะครับแล้วทางอัมเบร่าก็เลยซื้อต่อ แล้ว ก็ไปทำเป็น
Claire, my stomach. My stomach hurts.
สมุใจ แค่ฉัน ท้องฉันปวดมากปวดฉันปวดท้องมาก
Hang in there, Sherry. Your forehead's burning up.
ใจเย็นเชอ รี่
I've got to hurry before the embryos pupate.
เอาอะไรวะเนี่ย โอ้โหตีแน่นอน งั้นเตรียมมาจริงๆด้วย ผมบอกแล้วมันต้องมี เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น โอ้โหเสียงดัง เป็นระบบประตูนะครับ Emergency Lock โอเค มีเสียงว่ามีเสียง ตรงนี้ เฮ้ยขว้างท่ออย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย มัน จี หนึ่ง อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยอย่ามันจะกลายร่าง อ้าว จี สอง ครับ จี สอง อันนี้ จี สอง นะครับ โอเคเดี๋ยวผมสั่งระยะการยิงก่อน ผมรู้ มันสู้ยังไง แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาสู้กันยังไง ผมสู้ด้วยวิธีนี้ เฮ้ยแม่งเอ้ยวิ่งหลบมา อุ้ยเดี๋ยวแดงแดงแดงตอนนี้ก็ต้องใช้ดิ ฮึบวิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยเกือบไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงติดมึงติดนะครับเมื่อกี้ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายจะตายถือปืนห้อยกำลังจะตาย เฮ้ยเล่นสนักเลย อืมตอนนี้ก่อนก่อนก่อน ยิงเสย ยิงเสย โอ้ตายตายไหม มึงตายเหอะ อัดไปเยอะหนึ่งนัด แล้วกับเลือดแดง มึงตายสิทีเหอะ มันน่าจะตายมั้งครับ เปล่ามันรู้ว่ายิงไปยัดหนึ่งขาดขาดไป มึงตายเหอะ ขอร้อง เออตายสักที เอ้ยเล่นสแคร์เจ็บหนักเลย โอ้โหเกือบตาย เกือบตายไปนะครับท่านผู้ชม อืมนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ โอเคลงมาข้างล่างถึง เสร็จแล้ว
Sherry.
เล่นสมุดสิบสองแม็กเลย ผมนู่นมาใช้แค่หกเจ็ดนัดไง แต่ผมเล่นไปสิบสองนัดเลย โอ้ต้องอุ้ม อุ้ม โอ้โหนี่เป็นฐานวิจัยนะครับของอเมริกา ของของอเมริกา ทิ้งสมุนไพรให้เรานะครับกับกระสุนเอซิด
Claire?
โอเคโอ้ไปชุดด้วยนี่หว่า
Oh,
ทั้งสองคนเลย
you're finally awake.
โอ้ทำไม
Isn't this... That's okay.
น่าจะบาดเจ็บน่าดูเลย
I'm sure it'll keep you safe. Thank you, Claire. Even though I'm an only child, neither of my parents ever spent much time with me because of their work. I grew up alone, but now that you're with me, I finally have someone to rely upon.
อืม ร้องไห้นะครับ
Sherry. Rest here for a bit. I'll be right back. As soon as I found the antidote for you.
โอเค เดี๋ยวเราเซฟไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ถ้าคนอื่นสมุนไพรกันเถอะแม่งบางตาย เขาฉันแล้วก็ดี แล้วก็ดีหน่อย โอเค ตรงนี้มีเฟรมราวอีกแล้วต้นเฟรมได้เด็กตรงนี้โอเค ส่วนตัวนี้ก็มีกระสุนเอซิดนะครับ เอซิดราว โอเคเดี๋ยวผมตัวจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่พีหน้านะครับกับ Resident Evil ทู นะครับ โอเค เซฟ มูรี่วัน โอเค โอเค เอ สิบสาม Security Room นะครับ โอเคพบกันอีกทีนะครับ ลาก่อนครับ